ฝึกโยคะกับจอยห้าท่าโยคะ stretching นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากการนอน เอาศอกรับน้ำหนักนะคะ ค่อยๆ เบี่ยงตัวไปมองที่ปลายเท้าขวาค่ะ แล้วกลับมาตรงกลางค่ะ เบี่ยงตัวไปมองปลายเท้าซ้ายค่ะ กดส้นเท้าไว้ที่พื้นนะคะ กลับมาตรงกลางค่ะ แล้วไปสู่ท่า Downward facing dog ค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆวางเข่าของเราลง เข้าสู่ท่า Cat and Cow นะคะ เราจะวอร์มหลังก่อนเนาะ ทำ Cat and Cow นะคะ วางมือด้านหน้านะคะ กระจายน้ำหนักไปที่นิ้วมือทั้งสิบนะคะ ความห่างเท่ากับหนึ่งช่วงหัวไหล่ เข่าของเราเท่ากับช่วงสะโพกนะคะ ปลายเท้าจะลากไปกับพื้น ตั้งส้นเท้าก็ได้นะคะ เอาเท้า เอาเท่าที่ไหวนะคะ หายใจเข้ากระดกก้นหย่อนท้องเงยหน้าขึ้น หายใจออกโก่งหลังเก็บคางชิดอกตามองที่สะดือค่ะ โก่งหลังเยอะๆนะคะ หายใจเข้าค่ะ หย่อนท้องกระดกก้น เงยหน้าขึ้นผลักมือลงที่พื้นค่ะ หายใจออกโก่งหลัง เก็บคางชิดอกตามองที่สะดือค่ะ โก่งหลังเยอะๆนะคะ หายใจเข้าค่ะ เงยหน้าขึ้น กระดกก้นขึ้น หย่อนท้อง เงยหน้า หายใจเข้า หายใจออกโก่งหลังเก็บคางชิดอกตามองที่สะดือ จากนี้กลับมาตรงกลางค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ลดสะโพกวางทับส้นเท้าค่ะ อยู่ในท่าชายโคค่ะ พักสักครู่นะคะ ยืดยืดหัวไหล่ พักข้อมือนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวๆ ค่อยๆเดินมือยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ นั่งในท่าดันดาสนะนะคะ เหยียดขาไปด้านหน้าค่ะ รวบเท้าชิดติดกันยืดขาตึง สะโพกทั้งสองข้างอยู่ที่แมท มือทั้งสองข้างแนบข้างลำตัว หายใจเข้านะคะ ยืดแขนทั้งสองข้างขึ้น ประนมมือเหนือศีรษะ ยืดหลังตรงก่อนนะคะ ปักหลังให้ตรงนะคะ หายใจออกค่ะ หายใจออกวางมือไว้ที่หน้าขาค่ะ ทีนี้งอเข่าขวาของเราขึ้นมาตั้งเข่าขวาขึ้นนะคะ หายใจเข้าให้เอามือทั้งสองข้างประสานไว้ที่เท้าด้านขวาของเรานะคะ หายใจเข้ายกขาของเราขึ้น ใครที่ตึงมากๆงอไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยๆยืดออกนะคะ เฟกไปขึ้นค่ะ หายใจเข้า หายใจออกงอเข่าวางเท้าลงค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ ตั้งเข่าซ้ายขึ้นมาค่ะ เอามือวางที่ จับไปที่ปลายเท้า เอ้ย ไป ไปที่ฝ่าเท้าซ้ายนะคะ เฟกปลายเท้าไว้นะคะ ยึดนั่งตัวตรง หายใจเข้าหลังตรงค่ะ ยืดหน้าอกขึ้นค่ะ หายใจออกค่อยๆยืดขางอ งอเข่าก่อนได้ค่ะ แล้วค่อยยืดนะคะ ช้าๆเบาๆค่ะ ค่อยๆฝึกไปเดี๋ยวจะเริ่มยืดได้เพิ่มมากขึ้น จะได้ตรงเพิ่มมากขึ้นนะคะ หายใจเข้าหายใจออกปกติค่ะ จากนั้นลดขาวางลงกับพื้นค่ะ จากตรงนี้นะคะ ให้เราเอามือทั้งสองข้างของเรา มาวางไว้ด้านหลัง เอาปลายนิ้วมือของเราชี้เข้าหาสะโพกค่ะ หายใจเข้ายืดหน้าอกของเราขึ้น เฟกเท้าทั้งสองข้างนะคะ จากตรงนี้นะคะ หายใจเข้ายกสะโพกขึ้น ปลายเท้าของเราจะติดพื้นพอดีนะคะ เก็บคางชิดอกไว้นะคะ หายใจเข้าใครไปไหวไปต่อนะคะ หย่อนศีรษะลง หายใจเข้า เกร็งหน้าท้องนะคะ เกร็งหน้าขา เท้ากดเท้าติดพื้นนะคะ กดกับพื้นนะคะ จากนั้นเก็บคางชิดอก แล้วก็ลดสะโพกลงค่ะ ท่านี้ได้ทั้งขาได้ทั้งหัวไหล่นะคะ เหยียดขาตึงและหายใจเข้าค่ะ ยกแขนทั้งสองข้างขึ้น หายใจออกพับตัว เอามือขวา พับ เอ่อ ทำเป็นมือขยุ่มไว้ค่ะ ไว้ข้างสะโพกค่ะ หายใจเข้ายืดหน้าอกของเราขึ้น แล้วบิดตัวไปทาง ซ้ายค่ะ แล้วค่อยๆลดหน้าอกของเราลงค่ะ จากนั้นกลับมาค่ะ ยืดแขนทั้งสองข้างของเราขึ้นสูงค่ะ หลังจากนั้น เอามือซ้ายมาวาง เอามือขวามาวางเป็นรูปถ้วย เป็นรูปถ้วยด้านข้างสะโพกนะคะ หายใจเข้ายืดหลัง ยืดอกขึ้น หายใจออกบิดลำตัวลดหน้าอกของเราลง จากนั้นกลับมาตรงกลางค่ะ หายใจเข้ายืดแขนขึ้น หลังตรง หายใจออก วางมือไว้หน้าขาค่ะ จากตรงนี้ ให้เรา นั่งในท่าสุขอาสนะ เดี๋ยวจะขยันขยับให้ดูนะคะ ทีนี้เอามือขวามาจับที่หัวเข่าซ้ายนะคะ แล้วนำมือซ้ายว่าอ้อมไปจับที่ต้นขาด้านขวานะคะ หายใจเข้ายืดหลังตรง หายใจออกค่อยๆบิดลำตัว ตามองข้ามไหล่ซ้ายไปค่ะ จากนั้นกลับมาตรงกลางค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ เอามือซ้ายจับหัวเข่าขวาค่ะ มือขวาอ้อมไปจับ หน้าขา ซ้ายค่ะ หายใจเข้ายืดหลังตามองตรงค่ะ หายใจออกบิดลำตัวมองข้ามไหล่ขวาไปค่ะ หายใจเข้าออกปกติลึกๆยาวๆนะคะ จากนั้นกลับมาตรงกลางค่ะ ลดเท้าชิดติดกัน เป็นท่า ผีเสื้อนะคะ จากตรงนี้นะคะ เราจะขยับ หัวเข่า ให้มาแตะศอกนะคะ เป็นท่าผีเสื้อกับพือปีกนะคะ เราจะกระพือปีกให้ หัวเข่าติดศอกเลยนะคะ หายใจเข้าออกปกตินะคะ ท่านี้ช่วยยืดสะโพกนะคะ ช่วยให้เรา เอ่อ อุ้งเชิงกรานได้ทำงานเนาะ สักสิบครั้งนะคะ แล้วค่อยๆพับเท้ากลับเข้ามาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าทุกคนจะสามารถทำตามได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ